มาเด้อ แสดงว่าได้โพสต์คู่กันเลย
ครับกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ กินข้าว
ได้แล้วบ่ลุง
อ่าเอาเอาเอาใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว
พอดี เดี๋ยวหลังเห็นไปเลย
อ่าเห็นเบิดอยู่เนาะเอียงบ่
เดี๋ยวผมยังไงครับ
ตกแล้วไปถึงปลายปลาย
อ่า
เออ เออทำไม ตก หมดตกตัว
แม่ก็นั่งกัน
<laughs> กินข้าวคือเก่าครับ
แม่ปั่นเสือเอาผ้ากันนั่งบ่
อ่า
เปิดช่องเลย
เปิดแล้วเปิดเป็น
สวัสดีครับ
มัน
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ะ
ผม
สวัสดีค่ะ
Channel นันทิดา Channel พี่น้อง
อ่า
ยังไม่ลงคลิปเลย
นักร้องใหม่ครับนักร้องใหม่
นักร้องศิลปิน
พี่เดิงเหรอ
มี
ใหม่
ศิลปินใหม่นะครับ
เอ่อ เอฟ ซี มันทักทายมาโอ้เสียงดีคนว่า
เงียบเงียบ
หลายคนตอบไปหลาย
เรื่องดีมาก
ผู้ได้เหี่ยวของปลอมมาให้เนาะ
เสียงดี
พี่น้องเด้อฝากครับผม
เสียงคอยเด้
<laughs> เขากันครับ
มันบ่อยู่เสียง
บอดูดอยู่ดูดอยู่ดังแห้งเพราะว่า มันมันอันนี้ไม่ไม่มันอันนี้อยู่
เสียงดีดีพี่น้อง เราสอนสื่อเขาเต็มหนาหานพี่น้อง
เมื่อคืนไม่ยายต่อยมวนคักมวนเนี่ย
สุดยอดพี่น้อง สุดยอด จังสี่เลยครับจังสี่
ล่ำแม่อุ้ยมวนอีหลีเด้
รับประโยชน์มันใช่ไหม
ล่ำเฉยแม่
ขนาดซ้อม
อ่า
บ่ปอดเฉยแม่
เนี่ยพี่น้องยังซ้ำนี่ครับผม
อ่า
ก็บอกแล้วว่ารับประยุกต์มัน
สุดยอดครับผม
บ่ฝนได้แข้งหัวเป็นว่า
งาม
แบบนี้ไม่ยายต่อยจับจุดได้บ่วุ่นหน้าห่านบ่จ๊ะ
ครับครับผม
งาม
โอ้โหเด้
ก็ไป
มืออะไร
โอ้โห
มื้อนี้มื้อมื้อนี้ต้องไปสอบใหม่ในมาต่อยมันมื้อคืนเขาค้ำทางกันซื่อมื้อคืน
อืม
หมอลำกันดนตรีว่าท่านหูทาง
แม่น
สุดยอดครับสุดยอด
หมุด
บ่
หมุดหนามาพอกันเนาะ
มื้อนี้สิลองซ้อม
แม่ม
ตามหมุดหนามาพอกัน
ม่วน
ต่าง
ม่วนอีหลี
ต่างคน
บ่แม่นว่า
เท่ากับตื่นตื่นดนตรี
อันนั้นนี่
ค่ะ
ประมาณประมาณบุญนามาพอกันเขาเรียกว่าวาสนาเคยทำบุญร่วม
หมอลำเคยลำใส่แต่แค้นเด้
อ่า
กัน
อืม
แม่น
ก็ได้มาร่วมกัน
อ่า
จักเจ้าเป็นไผก็เป็นไผไผเป็นไผนี่
อันนี้
ไม่เหลือ
นั่นเนี่ย
นั่นเมื่อไหร่ถ้ามันไม่บุญวาสนามาร่วมไม่ได้มาร่วมกัน การันตีได้เลย
ครับ
ต้องก็เห็นบุญร่วมกันตั้งต่างก้อนผล
มาหนูกินข้าว
มามาเกมมา เกมมากินข้าว
เราเพิ่นเปิดช่องช่องเพิ่นซื้อยังไงเนาะ
นันทิดา Channel
อ๋อนั่นธิดา Channel ครับที่เปิดเมื่อคืนครับ
โอ้ ช่องใหญ่เรามาแล้วน้องเท
ช่องใหญ่ช่องใหญ่เรามาแล้วช่องใหญ่เรามาแล้ว
ยังบ่
มามา กินข้าวกินข้าว
น้องเคสครับน้องเคส
น้องเครียดมาก
น้องเอสมา
อ่าน้องเคสครับ
ค่ะ
น้องเคส
คู่จิ้นครับ
เต้ารอดหนู
นักร้องใหม่เมื่อคืนครับ
โอ้มีเขาเลย
ทีมงานของเรา ยังมวนทึกเอาไปหน่อย มันเงียบเหงา
คือเก่าครับคือเก่า
เหมือน เหมือนทึกเอา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อ่า
เหมือนเป็นเรื่อง
ต้มไก่ลูก
ต้มขาไก่
ต้มไก่ต้มยำไก่
ต้มน่องไก่ต้มยำ
ต้มยำไก่
คนทักมา
บ่ บ่
เตยเตยอันนี้บ่คนว่าเตยได้อยู่บ่ว่าซั่น
ไปโจมมันน่ากินเขาได้หรอนะ
ไม่ไม่ไม่ไปคืนค่ะเออ
ไม่เอิ้นน้องบ่กินข้าวเลย
เอ บอกก็บอกกันไปเลยว่าอยู่ยังอยู่เบิดหนิงก็ยังอยู่คือเก่าเหรอวะ
เนี่ยเหลือสองว่ะ อีหลีเหลือสองอีหลี
เออ
ต้องอยู่ก็สู้ต่อไป
อยู่ต่อไปครับ
เนี่ย
นี่ครับทีมงาน ตื่นกันมาย่ามกินเขานี่นะครับก็กินป้องกันนึงนะครับ
นั่นคือเมื่อ
เออ
นี่
มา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 เขาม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 า
ทีมงานครับเพราะว่าจะเป็นอาจารย์นักดนตรีนะครับ อาจารย์ตอนนี้ก็กำลังมากินด้วยกันครับ
มามา
แม้ว่าเป็นกันเองเบิดครับ
เต้ย
เป็นกันเองเบิด
ไอ้เขา
มือคีย์บอร์ดใหม่ครับ
เราไม่ค่อยกินเขาหรอกเรา
เออ
ขึ้นจากมันไทยเราสามารถพัดเขาหรือแบบถอดไทยกองแกงกองแกงอยู่
ตา
มีคุณลังคนเหรอค่ะ
ไป
ไอ้โยลมซุปกระทะเอ้ยหมอเพื่อน
โอ้
บาทเดียวทั้งทอดไข่ทั้งบาทเดียว
แต่ตอนบอก
เปลี่ยนตัว
เรียกว่าหัวสุกกันค่ะ
โอ้ หิวเขาก็หิวเนาะเมาก็เมาเนาะ
เออ
นี่กระทะแล้วใส่ไว้ก็ที่ใส่ไว้แล้วทอดเองมันตัวไอ้โยลมซุปกระทะ
ไว้ดอกหางเครื่องคือเมื่อหมดแล้ว
ของของของคนดีอยู่มาของคนดีอยู่
ซ้อมแล้วก็สี่ทุ่มแม่งเกินไปบ่
อีหยังคือซะ
กลัวเรื่องกลัวเหรอ
สี่ทุ่มกว่าบ่
มาแยกย้ายกันเขานอนนี่ก็หาทุ่มกลัวหกทุ่มคุณแม่
ผมตัวจะหาทุ่มหาทุ่มตัวแล้ว
อืม
ตามตอนนั่งไง
นั่นจัง
ไม่อยากไม่อยากพอนะ
นั่นอันนั้นนาฬิกาหน้านี้เงินเที่ยงว่าว่า
ผมไม่เรื่องเหรอ
เมาทั้งโซ่
ดี
อยู่นี่มันก็บ่เดือดเดียว
จ้ะ
ขึ้นตรงมาแล้ว
เพราะว่า โอ้ช่วงแดนเซอร์อยู่เนี่ยเนาะตีหนึ่งตีสองแกล้งโอโลซ้ำนี่มันทั้งแยกกันก็มีนี่เลย
นี่ครับกินน้ำมันครับ ตัวนี้ต้มยำเลย
ต้มยำไก่
ต้มยำครับ
ขาไก่
ต้มยำครับ
ต้มยำขาไก่
เบิ่งก่อนก่อนไปเนี่ยพี่น้องมันก็ได้สวนบ่
ก็เริ่มก่อนนะ
มันบ่เห็นนะ
คะน้าหมูกรอบครับคะน้าหมูกรอบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับ แม่ครัวครับ ย่ายเตี้ยครับกระทะเล็กบ่สายยาเพิ่น
กระทะอย่างผู้ใดจะไปข้างเลยเว้ย
สายยาเพิ่น
เจอข้าวเหล็ก
เออ
เด็กกระทะเล็ก
เซฟกระทะกระทะเล็กโอ้ว้าว
เบาอ่ะ
กระทะยางมันข้างบ่ได้เด้มันสิรั่ว
เออ
แต่แต่ที่เขาขอใส่ไปดิ แต่ว่าแต่บางหุ่นสร้างมากับพ่อแล้วพี่น้อง
เอานะ
แม่
ดูด้วยหรอ
ทางฝ่ายแม่ครัวเพิ่นก็เฮ็ดอาหารครับ เฮ็ดอาหารเตรียมให้จังหน่อยนี่ก็ พวก ทีมงานคอนวอยเพิ่นก็สิได้มาฮอดครับจังหน่อยนี่เพิ่นก็เตรียมอาหารอีกประมาณจักชั่วโมงกว่าๆนี่ก็ อาจารย์สันก็สิได้มาฮอดเพิ่นก็ต้องเตรียมอาหารไว้ทานครับ
แล้วก็ทีมงานแม่ครัวก็อีกบ๊ายบายออกไปซื้อของอีก
ครับก็ไปซื้อเขา
ซื้อทุกมื้อเด้จริงๆ
ทุกมื้อครับ
เด้พี่น้องนะครับอยู่นี่ผมซื้อทุกมื้อเด้
มือนึงมือนึงก็เบิดหลาย
ซื้อกับข้าวแล้วก็จะแลกมาลัยพี่น้อง
อ่า
มาลัยเยอะมากวันนี้ อยากมาลัยพอแต่มันขันทุกคนเลยพี่น้องเที่ยงนั่ง
ครับแต่เรามือเบิดบ่หน่อยครับเพราะว่าบ่จักเครื่องดื่มบ่จักหยังเนาะ
ฝากสั่งไปเลย
ครับ
ว่าหนาเราเลี้ยงดีก็ดอกไม่สิได้อึดได้ยาก
แนวกินบ่ได้อึดเลยครับ แต่แนวนี้มาตลอดครับ ผมก็อยู่มานี่เจ็ดแปดปีแล้วเนาะครับก็ฮู้ๆกันอยู่นี่ครับบ่เคยอึดครับบ่เคยอึด เนี่ยกินบ่เคยอึด
เก็บไปเต็มหมอพี่น้อง
อ่า
ครับถึงเขาตวนหมอ
ถ้านอกเหนือจากนี่เราก็เฮ็ดกินเองก็มีบ่ไก่หมูหมากาไก่มีเบิด
อืม
อยากทอดไข่ก็ทอดไปนะครับ
มาน้ำสิ
อืม
ประเภทประเภทเป็นเนื้อเป็นหยังที่ในตู้นี่ต้องมีตลอดครับ
มีผักมี
อืมมีตลอดคือว่า
กินไม่รู้อย่างมันกินเองนะคุณเนาะ
แม่น
ว่าอันนี้แม่ครัวคือว่านี่เขาเน้นอยู่แล้วสองอย่างสามอย่างเฮ็ดไปนะว่าเออผู้ใดบ่มักตัวนี้ก็เฮ็ดกินเองก็ได้
เฮ็ดกินเองก็ได้เพราะว่าจะเป็นมาม่าครับมาม่านี่ก็เต็มนี่เลยเลยครับบางคนเพิ่นบ่มักแนวนี้เพิ่นก็กินมาม่ากินไข่กินหยังไปไปต้องเฮ็ดกินเองนะไม่ครัวเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้ครับ
อืม
เป็นมาม่าเป็นอันนี้ต้องเฮ็ดกินเอง
อาหาร
แม่นบ่ที่นคร
แม้นเป็นเป็นอาหารตอนที่เด็กๆดอกกัน
เออ
กันเจเฮ็ดให้ก็ต้องมีพิเศษ
โอ้โหต้องมีพิเศษเพิ่นว่า
ลงมา
ได้เกียรติแล้ววะ
อย่างน้อยพี่น้องไปอย่างน้อยไปเนี่ย
โอ้
มีขึ้นโซ่บ่ใส่ขางเดียวใส่สองขางว่าได้
<laughs>
ยามันสิกินเขาบ่แล้ว
พี่น้องเด้อเขากลางกัน
เอาใจดีก็ล่ะมาสิใจมาสิใจยางมันใจได้ขางเดียว
เขาจะกลับเด้อครับผม
ได้สิไปจับชุดที่ปล่อยว่าได้ย่างถึงไป
เมวี่เราก็มาหอดแล้ว
เบื้องหลังมันวะ
เออว่าเมืองร้านเนี่ย
เบื้องหลังก็เรา
อย่างเหตุการณ์บ่ปกติเราก็เขามาน้ำมาซองมาซองเมืองนอกป่าของบอดเนาะของแพร่ผ้าของมาซองเมือง
อันนั้นอันเกือบหัวหน้าได้นี่
ซอย
มันมันอยู่ในถุงหาไว้กูใจใช้ใส่ได้ใส่โหลดด้วยนี่
งานเหลืองทั้งงาน
ห้องแล้วไปใส่เลย
เป็นห่วง ขาแก้ขนาด
ย่าง ก็ว่ามีแนวตัดก่อนนะเขาว่าง
เอฟ ซี กับทักมาบอกค่ะอยู่กับเอ่อทองฟินแลนด์ตลอดไปเด้อ
เนี่ยที่
ครับผม
มาขีด ถวยเส้น
ทักมาให้กำลังใจหลายค่ะรอชมรอฟังหน่วยค่ะไปซื้อตัวรอเลยเด้อ
ตัวรอบนี้
ในกลุ่มละเด้อวันจันทร์ค่ะขอบคุณหลายๆ
รอบนี้ตัวเอา
ค่ะ
นี่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ ที่อนุมัติแล้ว เจ็ดพันเก้าแล้ว
อ๋อ
ยังรอไม่อนุมัติในวันนี้อีกพันกว่าคน ยอดนี้รู้หมื่นกว่าแน่นอน
อ๋อ
หมื่นกว่า
น่าจะหมื่นกว่า
จะว่ากว่าทุกรอบเหรอ
เออน่าจะ
แต่ว่า
รอบนี้
เนี่ยมันเร็ว
แม่น
มันเร็วตรงที่ว่า
คนเขาไว้เนาะคนเขา
อืมเยอะมือนั่นอย่างเขาเรียกที่พันที่พันหาพัน
อ๋อมันก็จะมาเร่งมือ
พันแล้ว
มือเท่าไหร่มันบ่
แม่น ปกติรอบก่อนมามือนี้ทั้งหมดมันได้สี่พันนั่นบ่แต่ว่ามือนี้มาเด็กเจ็ดพันเก่าเลยครับ
อ๋อ
เท่าตัว
แล้ว เดี๋ยวเลยพันกว่าคนพันอนุมัติ
หมื่นกว่าแน่นอนครับผม
เออ
เยอะกว่ารอบเดิมแน่นอน
ประมาณหมื่นกว่าครับ รอบนี้น่าจะหลายกว่ารอบก่อนแมันบ่
สามหมื่นสี่หมดหรอ
ครับ
แล้วก็รอบก่อนแน่นอน มันเผา
หลายกว่าเพราะว่า มันยังอีกมือหนึงมันก็มาประมาณ
มือนี้กับเบิดมือเนาะ
เราก็มืออยู่บัดนี้
เออ
เอฟ ซี แห่งงานเนี่ย
เออ
ยิ่งมีเหตุการณ์อะไรไม่ดียิ่งหนาแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ
เอาอยู่บ่
มาจังเนาะ น้ำหมูกรอบเลย แบบแซ่บเนาะ
แซ่บครับแซ่บ
ตัวข้าวเล็กแซ่บกินนั่นก็แซ่บตัวข้าวเล็ก น้ำหมูกรอบแบบแซ่บ
ไข่ไข่อยู่หาแม่ครัวได้ถือคน
ดูหน่อย
เราถู
ผักก่อน
แม่กับเขาวแซ่บนี่น้ำธิดาสิบ่จอยขึ้นจอยขึ้นติแม่
ผักเยอะ
ตัวผมจะปลุกบ่มีหยังนี่ก็เข้ามากินข้าว ทุกมื้อ
เรื่องเวลาเรื่องเวลาที่เขาต้องทุกทุกมือครับมาแต่ใดมา
ๆกินข้าวกรอบกันทุกมื้อได้ไหมเนาะ
สองวันทุกมือ
เนี่ย
เอาว่าหันตื่นดอกเราเลยเรียกหลายอย่างกับคุณลุง
โอ้ยตื่นแต่ตีห้าครับตีห้าผมต้อง
ขยะรับเต็มรถตั้งเช้า
ผมต้อง
ตาเกี่ยง
เบิ่ง
ต้องไปถึงว่าซ้อหลอดหรอเหมือนคุณลุงคุณยัง
แม่น
จะเสา
แม่น
มองซ้อมมองหกเนี่ยไปเบิ่งเสียงมันขึ้นหกน่ะครับเป็นอีกแฟนเลยเกิดนั่นบ่เมียน ไปเศร้าทุกมื้อ
ต้องได้เก็บไปครับ คืออย่างอาหารนี่ทีมงานอยากหยัง ก็ต้องมาสั่งแม่ครัวครับบ่บ่บ่แม่นที่
ไม่
บอสหรือว่าหัวหน้าที่เออมื้อนี้ต้องซื้อนั่นซื้อนี่บ่ครับคือแพรวพราวนี่
ถามถามถามความรู้สึกหลายๆคนน้ำเอออยากนั่นอยากนี่หลังสินะ
ครับ ครับบ่บ่แม่นที่
กับ ว่ามันตามใจแม่ครัว
ตามใจคนกิน
ตามใจคนกิน ตามใจคนกิน
เออ เพื่อมื้อนี้
เอออยากหมูล่ะอยากไก่ล่ะสิเนาะเห็นบ่
เออทีมงานว่าอยากแนวใด ก็ต้องมาบอกแม่ครัวครับ แปลว่าคือบอสแพรวพราวนี่เพิ่นสิบ่ยุ่งเกี่ยวว่าสิอยากหยังนะ
บ่ยุ่งเลยอีหลี
เออบ่ยุ่งอีหลีเพิ่นให้แต่โตเงินออกมาบ่พอ
อยากหยังซื้อ
บ่พอให้บอก
เออ บ่พอให้บอก ปิ้งเข้ามาโอนไปทันทีเลยสิเอาหยัง
พ่อพ่อเขามันพ่ออยู่ตลาดกดเขามาหาผมทันทีเลยครับผม
เออ
เขาอยู่ตลาดเลย
จะเป็นแนวนั้นแต่ใดครับจะเป็นแนวนั้นแต่ใด
กับขอบคำนำคือ
เออ
หลายครับผม
ขอแต่ว่าทีมงานอิ่ม
เออ
น้องอิ่ม
บ่บ่แม่นที่เอ้ามื้อนี้ต้องซื้อนั่นเด้อมื้อนี้ต้องซื้อนั่นบ่แม่นครับ
อืม
บ่แม่น แล้วแต่ทีมงานว่า สิกินหยัง สิกินหยังนี่ ก็ซื้ออันนั้นล่ะครับ ตั้งเที่ยก็อาหารทะเลแม่นบ่ทินกร
อืม ไง
เอ่ออาหารทะเล ก็ทีมงานอยากกินหยังก็นี่นะครับสั่งแม่ครัวเพิ่น สั่งแม่ครัวเพิ่น ไม่กินเลย ติดตามอ่ะ
โอเคไปเลย
อ่ะ
ไปเลยว่ะโอ้ยง
บ่
เจ้าของช่องเนาะ
ครับผมกับลุงทิศแสงทองที่แน่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับพร้อมครับ
ทินกรชาแนล
เนี่ยครับ ทินกรแล้วก็สร้างน้อยแล้วก็
ทางน้อยมาเพลิน
นันทิดาชาแนลค่ะ
ครับ ก็สิได้ปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนเด้อครับเด้อ
อืม ครับผม
ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอสักพันก็อย่าขามโฆษณาเนาะแม่นบ่ทินกรครับ
แม่น ได้ได้เนาะ
เป็นรายได้ส่วนต่างของเรา
เอ่อก็ฝากติดตามนี่ครับช่องใหม่ของ
นันทิดาชาแนลค่ะ
ครับเปิดเมื่อคืนครับนักธิดานักร้องใหม่ครับ
บ่ให้เลยเปิดประธานลงอยู่
ศิลปินใหม่ ฮะ
ประธานลง
บ่ได้ลงบ่
เฮ็ดไปแล้วค่ะเฮ็ดไปแล้ว
เฮ็ดไหม
อ๋อเฮ็ดไว้แล้วยังบ่ทันลงอ๋อยังบ่ทันลงครับเนี่ยเปิดไว้เมื่อคืนนี่ นี่ครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายคร
โอเค
ครัับบ๊ายบายโชคดีมีชัยครับผม
บ ครับ
กินแล้วนะเอามากินแล้วนะเออ